สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยวันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้มียางรถแทรกเตอร์เข้าใหม่ค่ะ เป็นยางยี่ห้อไทรอนนะคะ ขนาด สิบสามจุดหก ขีดยี่สิบหก ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหายางขอบ ยี่สิบหก นะคะ สภาพสวยๆไว้ใช้งานคู่นี้เลยนะ ตัวนี้รหัส หนึ่งห้าสอง นะคะ สนใจตัวนี้เดี๋ยวแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ โทรแจ้งกันเข้ามาได้เลยว่า หนึ่งห้าสอง ไม่ผิดคู่ผิดเส้นอย่างแน่นอน สินค้าทุกชิ้นของทางร้านเรามีรหัสทุกตัวนะคะ สำหรับตัวนี้ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้า สภาพสวยพร้อมใช้งาน สภาพยางดีเลยนะคะ ขอบกระทะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้างนี้นะคะ ข้างนี้เนาะจะมีรอยปะหนึ่งจุดนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่ซีเรียสเนาะ เป็นรอยปะเล็กๆนะ เกิดจากรอยตะปูนะคะ คิดว่าน่าจะเกิดจากรอยตะปูทิ่มนะคะ แต่ว่าปะไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ พี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสเนาะ เพราะว่ารอยปะมันเล็กจริงๆอ่ะ เล็กมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมด้านในเนาะนี่เลย อันนี้ปะไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาไปใช้งานไม่มีปัญหาแน่นอนเนาะ เอาไปใช้งานไม่มีปัญหาแน่นอน ข้างนอกนี่หนูยังมองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะว่ามันเป็นตรงไหนหรืออะไรนะคะ อันนี้หนูก็เนี่ยสอง สองตรงเนี้ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าตรงไหนเนาะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือว่าอีก อีกที่หนึ่งนะคะ เนี่ยตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะคะ ก็ลองดูเนาะ ไม่แน่ใจนะคะ นี่เป็นรอยเล็กๆนะคะ เป็นรอยเล็กมากเลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งเส้นไม่มีรอยปะรอยรั่วนะคะ ก็คือมีปะแค่หนึ่งจุดเท่านั้นนะคะ เอาไปใช้งานได้ตามปกติแน่นอนเนาะตัวนี้นะคะ เนื้อยางถือว่าสดเลยนะคะ ไม่แตกลายงานนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งห้าสอง เนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็รับไปเลยเนาะ คู่นี้ราคา หกพันเจ็ดร้อย บาทนะ หกพันเจ็ดร้อย บาท รวมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลย และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรหรือเข้ามารับสินค้าเองก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วัน สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะ สวัสดีค่ะ